เต่าออกลูกเป็นอะไรคะ
ไม่รู้
นี่ไงมันขึ้นมาทำไม วางอะไรคะ
วางไข่
ใช่แล้วพอวางไข่เสร็จวิธีการวางไข่มันต้องทำไงคะ
ไม่รู้
เอาอะไร
เอาไม่รู้อ่ะ
เอาขาไง
เอาขาไม่รู้
ขาหน้าน่ะ
เขี่ยมัน
ขุดอะไร
ขุดดิน
ขุดทรายจากนั้นก็ค่อยๆหย่อนไข่ ใช่ปะ
มันเบ่ง
เบ่งคล้ายๆเบ่งอือเลย แล้วก็จนหมดแล้ว เต่าก็เอา ไอ้ขาหน้าทำไม
ไม่รู้ปิด
เอาอะไร
เอาทรายปิด
เอาทรายปิด
ไม่ให้อะไรไป
ไม่ให้ศัตรูมากินนะ เสร็จแล้วเต่าไปไหนต่อ
ไม่รู้อะ
ไปไหนล่ะ
ไปลงน้ำ
ใช่
เดี๋ยวลงทะเล
ใช่แล้ว <coughs> ไม่มีใครให้ก่อนนะ จำได้ไหมถ้าจำได้นี่อัจฉริยะเลยนะ
จำไม่ได้
Elephant อะ
ฮะ
Elephant อะ
ใครอะ
ใครที่ตัวเหมือน Elephant อะ
ไม่รู้อะนะบุ้ง
นี่
ใช่ไหม รถไฟ
รถไฟไปไหนคะ
รถน้ำเครื่องบินเด็ก